ถ้าวันนี้ คุยอะไรแล้วก็ไม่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 คุยแล้วนะครับไล่ให้ไปอย่างเดียวเลยเนี่ย มีอีกหนึ่งทางครับ นั่นคือการนัดเจอกันครับคือคุณอันนี้คุณต้องหาเหตุผลเอาเองอะนะครับในการเจอคุณต้องหาเหตุผลครับ ไม่ว่าจะเป็นวาระของลูกเสื้อผ้าข้าวของต่างๆการเงินอะไรต่างๆพวกนี้ครับมันมันคุณต้องไปดูเหตุผลนะครับว่าจะทำยังไงที่จะนัดเจอได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณทำ process ดังต่อไปนี้ครับ เมื่อ คุณนัดเจอกันหรือโอเคนะอยู่บ้านเดียวกันใช้เทคนิคเทคนิคนี้ได้ครับ ช่วงนี้ คุณต้องใส่ เสื้อผ้า นุ่มครับ นะครับหรือว่าเสื้อขนสัตว์ต่างๆพวกนี้ครับที่ มองดูแล้วเนี่ย มันเป็นเนื้อผ้าที่นุ่มครับ มันมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะครับที่ออกมา confirm ว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราใส่เสื้อผ้า ที่ดูนุ่มนะครับหรือเสื้อขนสัตว์ต่างๆพวกนี้ครับ มันจะทำให้คนที่มาเจอคุณเนี่ย นะครับ รู้สึกอบอุ่น ที่ได้เจอกับคุณครับ มันเป็นการเปลี่ยนความรู้สึกของเขาใหม่ครับเพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้ความรู้สึกของเขาคือรู้สึกแย่คุณครับไม่อยากคุยเฮ้ยไปไปไปไล่ไปให้พ้นนะครับเลิกเลิกนู่นนี่นั่นต่างๆแต่วันนี้คุณต้องเปลี่ยนในเรื่องของ personality ครับเปลี่ยนในเรื่องของบุคลิกภาพ นะครับเพราะมันจะมีผลต่อการตีความของสมองแฟนของคุณครับ หนึ่งครับใส่เสื้อผ้าที่มันนุ่มครับ ช่วงนี้มันต้องเป็นเป็นเสื้อผ้าประเภทนี้ทั้งหมดเลยครับ นะครับ สองครับ วันที่หรือการเจอกันครั้งนี้หรือว่าเป็นทุกครั้งที่พูดคุยกันนะครับถ้าอยู่บ้านเดียวกันนะ หรือว่าไม่ว่า คุณจะถาม เกี่ยวกับเรื่องที่ เขาไม่สบายใจหรือก็ตามแต่พวกนี้ครับ ให้ทานน้ำอุ่นครับ ระหว่างคุยหรือ กาแฟครับ หรือ ชาร้อนครับ นี่ก็จะเป็นงานวิจัยอีกอันหนึ่งนะครับที่ support และ confirm เลยว่า ถ้าคนคุยกับคุณเนี่ย ระหว่างคุยครับ มีการจิบกาแฟร้อน หรือชาร้อน คนจะรู้สึกแย่กับคุณไม่ได้ครับ นะครับไม่เหมือนในหนังนะครับที่เอ้ยแล้วก็สาดใส่หน้าไม่ใช่นะครับแต่มีงานวิจัย support เลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มนุษย์มีการปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตามแต่และจิบชาร้อนหรือกาแฟหรือว่าน้ำอุ่นต่างๆพวกนี้ครับ มันทำให้เขาลิงก์บุคลิกลักษณะของคุณไว้กับความอบอุ่นครับ แต่น่าแปลกนะครับ คนเวลานัดเจอกันเขาจะ ดื่มน้ำเย็นครับ น้ำเย็นน่ะก็ห้ามครับ นะครับครูคมจะบอกให้นะทุกครั้งที่ครูคมออกไปเจรจาซื้อที่ดินต่างๆพวกนี้ สิ่งที่ครูคมจะให้เลขาไปเตรียมกันเลยครับกาแฟร้อนหรือชาร้อนครับ ไม่มีน้ำเย็นครับ ถามว่าน้ำเย็น เป็นพิษยังไงครับ เวลาเราคุยกับใครหรือดีลกับใครหรือว่าเป็นการพูดคุยกับใครก็ตามแต่นะครับและต้องการให้ความสัมพันธ์มันดีครับเพราะเราต้องการต่อรองที่ของเขา และในสถานการณ์เหล่านั้นเขาดื่มน้ำเย็นครับ เวลาที่สมมติมนุษย์นะครับจับน้ำเย็นขึ้นมาครับ นิ้วเนี่ยมันเย็นครับ พอนิ้วสัมผัสกับความเย็นมันกระตุ้นให้สมองเกิดความเครียดครับ นี่เขาวัดคลื่นสมองออกมาเลยนะครับ มันกระตุ้นให้สมองเกิดความเครียดครับ พอกระตุ้นให้สมองเกิดความเครียดคนไม่อยากดิวแล้วคนมันไม่อยากคุยครับต่อให้คุยมันจะคุยด้วยการคิดมากคิดเยอะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ได้ลิงก์บุคลิกลักษณะของเราไว้กับความอบอุ่นครับเพราะงั้นเนี่ย เวลาที่คุยหรือดิวต้องเป็นน้ำอุ่น เท่านั้นห้ามน้ำเย็นเด็ดขาดนะคุณคุณต้องจำข้อนี้ไว้นะครับเพราะคนส่วนใหญ่เฮ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นนะครับ เขาจะได้ใจเย็นๆขอโทษนะครับยิ่งน้ำเย็นเนี่ยมันยิ่งเครียดครับและมันจะยิ่งคิดเยอะครับถ้าคนคิดเยอะมันจะเรื่องเยอะครับพอถ้าคนเรื่องมันเยอะเดี๋ยวปัญหามันตามมาครับ สามครับ เวลาที่จะคุยกับแฟนของคุณ อีกอย่างครับ ที่นั่งนะครับเก้าอี้ครับ โซฟาครับ จะต้องนุ่มเท่านั้นครับ เป็นของแข็งไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับมีงานวิจัย support อีกเช่นกันครับว่า ถ้าเราคุยหรือปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตามแต่และต้องการตีกรอบให้คนคนนั้นต้องรู้สึกดีกับคุณโดยฝืนความคิด และความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ ต้องให้ที่นั่งของเขานุ่มที่สุดครับ เพราะคนมันจะเชื่อมโยงบุคลิกลักษณะของเราไว้กับความอบอุ่นครับ ต่อให้มันอยากจะพูดคำลบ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 ออกมามากแค่ไหนแต่มันจะฝืนตัวเองไม่ได้ครับ ข้อที่สี่ครับการเลือกสถานที่ ที่ไร้เสียงเด็กรบกวนครับ มีงานวิจัยอีกอันหนึ่งนะครับที่ support ว่า เวลาคุณไปคุยกับคนหรือปฏิสัมพันธ์กับคนหรือต้องการเปลี่ยนความรู้สึกของคนให้รู้สึกดีกับเราใหม่เนี่ยแล้วสถานที่เหล่านั้นมีเสียงเด็กครับ มันทำให้สมองของคนเนี่ย คือ attention เนี่ยมันจะไม่นิ่งครับและมันจะไปโฟกัสเสียงเด็กครับเพราะโทนเสียงของเด็กเป็นโทนเสียงสูงครับ ทำให้การคุยหรือปฏิสัมพันธ์กันครั้งนี้เขาไร้ซึ่งความประทับใจครับ นะครับเพราะงั้นเนี่ยสถานที่ที่เจอกันควรเป็นสถานที่ ที่ไร้เด็กครับ แต่ไม่ใช่ใต้ถุนเมรุนะครับ <laughs> เดี๋ยวอะไรก็เอ้ยไม่มีเด็กหนูนัดที่ใต้ถุนเมรุไม่เอานะครับนะ ควรที่เลือกร้านหรือว่าสถานที่ที่มันดูเอ่อมันทำให้เขารู้สึกพิเศษหน่อยหนึ่ง คือมันมีกฎงี้ครับ เจ็ด สามสิบสาม ห้าสิบห้าครับมันคือกฎของมนุษย์ครับ นะครับไอ้เจ็ด สามสิบสาม ห้าสิบห้าอันนี้ไม่ใช่สูตรปุ๋ยนะครับแล้วหลายคนบอกเอ้ยเนี่ยหนูเคยเจอแต่สูตรสิบห้า สิบห้า <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ คือคำพูดของคุณเนี่ย มีผลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนน้ำเสียงเนี่ย มีผล สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนท่าทางเนี่ย และองค์ประกอบ มีผลต่อความรู้สึกมนุษย์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำไมวันนี้ครูคมถึงบอกว่ามันต้องนัดเจอกันข้างนอกเพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นการรีความรู้สึกของเขาใหม่อีกครั้งครับ วันนี้ ถ้าคุณเอาพยายามพูดแล้วก็เถียงอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีประโยชน์ครับเพราะคำพูดของคุณมีผลต่อสมองมนุษย์เพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สรรหาคำไหนมาพูดมาชมต่างๆมันมันก็จะฟังยากครับเพราะมันมีผลแค่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีผลต่อมนุษย์คือ ท่าทางบุคลิกภายนอกและองค์ประกอบรวมทั้งหมดครับ นะครับ ที่จะสามารถโน้มน้าวใจของเขาได้ครับ และเปลี่ยนความรู้สึกของเขา ให้กลับมาดีมากกว่าเดิมครับเพราะวันนี้ของคุณก็เลยครับ ป้ายที่หนึ่งก็ขึ้นไม่ได้แล้วครับต้องมาขึ้นป้ายที่สองแล้วครับ นะถ้าเปรียบเสมือนรถเมล์ คือคุณต้องกลับมารีความรู้สึกของเขาให้กลับมารู้สึกดีใหม่อีกครั้งครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ